ผืนนี้ซิ่นเข็นเชิงไหมสีแดงตำรวจค่ะ เป็นแดงที่มีความพอดีพอดีคุมโทนตั้งแต่หัวจรดเชิง เป๊ะงานฝีมือเยี่ยมโดยเฉพาะบริเวณเชิงสวยมากค่ะ เป็นเชิงลายมนสิบหก หนึ่งในเก้าลายโบราณบ้านหาดเสี้ยวเย็บถุงบุผ้ากาวแล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวคุณรินพาเข้าไปชมนะคะ ส่วนประกอบของซิ่นผืนนี้กันค่ะ หัวซิ่นนะคะเลือกใช้สีแดงโทนเดียวกันกับตัวซิ่นเลยนะคะ เป็นแดงที่ใส่ได้ทุกนุ่งได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ นุ่งแล้วสวยน่ามองด้วยด้วยนะคะ บริเวณตัวค่ะเป็นการเข็นด้ายระหว่างสีแดงกับสีดำคาดแถบริ้วสีทองนะคะ เราจึงเลือกใช้เชิงสีทองค่ะ ดูริ้วนะคะ เกิดจากด้ายเกลียวค่ะ ด้ายที่ปั่นซ้ายขวาซ้ายขวาก่อนนำมาทอเกิดลวดลายคล้ายหางกระรอก ผ้าแบบนี้จะทนมากค่ะ แล้วมาดูที่บริเวณเชิงนะคะ เชิงเป็นลายมนสิบหกค่ะ เงาวาวแบบนี้เลย ฝีมือดีมากนะคะ คนทออันนี้ค่ะ เวลาคุณเดินนะคะ ผ้าจะต้องกระแสงานเล็กงานใหญ่ สวยต้องตาหน้ามองเอาอยู่แน่นอนค่ะ ครูรินเชียร์ผืนนี้มากๆ อยากให้คุณได้ผ้าดีๆที่สุด ไปค่ะ มาดูส่วนที่ครูรินบอกว่าเย็บไว้แล้วนะคะ เป็นการเย็บชายติดกันไว้นะคะ เป็นวงกลมค่ะ เรียกว่าเย็บบ่วงนะคะ นี่คือบริเวณฝีเข็มและรอยเย็บนะคะ แม้ริ้วเล็กๆเราก็ให้ชนกัน บริเวณนี้นะคะ คุณสามารถแกะนะคะ แล้วก็ตัดสำเร็จรูปได้อีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมตรงนี้ค่ะ คุณแกะได้นะคะ หากคุณนุ่งซิ่นเป็นคุณนุ่งได้เลยค่ะ เราบุผ้ากาวโดยใช้เฉดเดียวกันแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม ใส่ใจดูแลดูแลงานให้คุณทุกรายละเอียดไม่ว่าจุดเล็กๆจุดน้อยๆก็ตามค่ะ ผ้าทอมือนะคะ คุณสมบัติที่ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือรีด เรียบง่ายนะคะ ซักแล้วสีไม่ตกสวยทนยาวนานค่ะคุณผู้ชม แบบนี้เลยนะคะ หัวจรดเชิงฝีเข็มดีมากค่ะ ผืนนี้ราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะคะ ราคาเพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นค่ะ คุณได้งานคุณภาพแบบนี้ไปเลยค่ะ และมีผืนเดียวนะคะ หมดแล้วหมดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ